ก็สำหรับพวกเราที่ ดูแลในเรื่องของงานคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยนะฮะ ก็ต้องอยากจะบอกว่า เรื่องงานคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยจริงๆมันก็ทำแบบ เรื่อยๆทำแบบ ตามกรอบตามคู่มือตามแนวทางตามไกด์ไลน์ตามอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ มันก็เขาเรียกอะไรเป็นน้ำบ่อทราย ซึมไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมก็อยากฝากพวกเราที่ดูแลเรื่องงานคุ้มครองสิทธิ์นะฮะว่า ประชาชนเนี่ยจริงๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องสิทธิ์กัน สักเท่าไหร่หรอกนะฮะ มีการสำรวจในกรุงเทพมหานครเมื่อเร็วๆนี้นะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยพบว่าคนกรุงเทพเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังมีความรู้เรื่อง สิทธิ สิทธิในการใช้บัตรทองเนี่ยที่ยังน้อยอ่ะ นะ อันนี้เป็นการสำรวจที่ทำโดยคณะสาธารณสุขศาสตร์ อันที่สองก็คือ เอ่อเราพบว่า คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ยัง มีการใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยน้อยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขา มีกำลังจ่ายหรือว่าอาจจะมีทางเลือกในการที่ที่ไปใช้บริการทางอื่นได้คนกลุ่มนี้นะก็จะเป็นคนคนที่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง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 สิทธิ์บัตรทองนะ ก็ จริงๆเรื่องนี้ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐาน ประจำตัวบุคคลก็ได้นะไอ้ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าเป็น health literacy นะ health literacy ถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือความรู้ติดตัวที่เป็นความรู้พื้นฐานด้านสุขภาพนะ พวกเราคงคงเคยขึ้นเครื่องบินใช่ไหมพวกเราหลายคนน่าจะเคยขึ้นเครื่องบิน บางคนเนี่ยเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ย หาที่นั่งไม่เจอ นะ ไม่รู้ว่าตัวเองอะเบอร์เบอร์ที่นั่งของตัวเองอะในบัตรอะเขาเขียนไว้เบอร์อะไรนะ ก็เดินพล่านทั่วทั้งลำเลยอะไรเงี้ยเพราะไม่รู้ว่าตัวเองเบอร์อะไรนะทั้งที่จริงๆในตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันมี เบอร์ เขียนอยู่ตลอดอะนะสามสิบห้า ซี สามสิบแปด สามสิบแปด เอ อะไรเงี้ยนะไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น literacy อย่างหนึ่งเป็น literacy ในในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจริงๆคนไทยเราเนี่ยเรื่อง literacy ในเรื่องของไอ้การใช้สิทธิบัตรทองเนี่ยผมว่าเป็นทักษะอันหนึ่งซึ่งเราควรจะ คนไทยควรจะมีนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์เนี่ยนะฮะมันยังมีเรื่องของการคุ้มครองสิทธิ์นะซึ่งเรื่องของการคุ้มคุ้มครองสิทธิ์เนี่ย เอ่อมันก็ตัวอย่างง่ายๆเช่นถูกปฏิเสธ การรักษากทมเนี่ยมีการสำรวจเพราะว่ามีคนในกทมเนี่ยประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ถูกปฏิเสธการรักษาโดยอ้างนู่นอ้างนี่อะไรเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็โรงพยาบาลกทมนะฮะ อันที่สองก็คือการถูกเรียกเก็บเงินนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะ การสำรวจในกรุงเทพมหานครเนี่ยพบว่าประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ไปใช้สิทธิบัตรทองเนี่ยยังถูกเรียกเก็บเงินโดยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอันนี้ไม่รวมไม่รวมสามสิบบาทนะฮะ อันที่สาม เรื่องของการอ ขอใบส่งตัว นะไอ้นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่อีกอันหนึ่งที่ คนคนที่ไปใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่บางทีไปใช้บริการเพื่อไปขอใบส่งตัวนะ ก็ ก็เป็นสิทธิของเขาอะแต่ว่าโรงพยาบาล หรือหน่วยบริการปฐมภูมิจะให้ใบส่งตัวหรือเปล่าเนี่ยก็อันนั้นก็เป็นเรื่อง ที่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ผู้ดูแลนะฮะ อันที่สี่ก็คือเรื่องของการ ใช้สิทธิฉุกเฉิน นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราก็ทราบทราบกันดีอยู่นะฮะว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะเรื่องคำจำกัดความของสิทธิฉุกเฉินเหลืองขาวแดงเรื่องของ เอ่อการ ให้ผู้ป่วยเซ็นรับรองขอไม่ใช้สิทธิ์ ยู ซี อะไรต่างๆเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นเรื่องพื้นฐานทั่วไปนะเพราะฉะนั้นการที่เรา ลงทุนไปตั้งให้ตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยนะมีศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพเนี่ยก็ไอเนี่ยก็วัตถุประสงค์ก็คือเป็นการคุ้มครองสิทธิ์และเป็นการให้ความรู้พื้นฐานกับประชาชนในเรื่องสิทธิประโยชน์และในเรื่องของหลักประกันนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ก็อย่ามองแต่ ศูนย์ให้บริการในหน่วยบริการในโรงพยาบาลนะฮะ ผมก็เราก็คงจะต้องมีช่องทางอื่นในการที่ทำให้ประชาชนเนี่ย สอบถามหรือเข้าถึงได้ใช่ไหมไม่ว่าจะหนึ่งสามสามศูนย์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนภาคประชาชนสี่เรื่องถัดไปเนี่ยนะก็เป็นเรื่องของการที่ประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจผิดนะเช่นเข้าใจผิดว่า ตอนนี้รัฐบาลออกออกข่าวมาว่าคนท้องไปฝากท้องที่ไหนก็ได้ อันนี้ต้องเรียนว่าเฉพาะในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเพราะฉะนั้นท่านไปโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่รับฝากหรอกต้องเสียตังค์นะฮะ หรือว่าในกรุงเทพมหานครก็เหมือนกันนะฮะก็ ไป โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลของกทมอะไรอย่างนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างไปนะเพราะจะเห็นว่าประชาชนก็ยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในเรื่องต่างๆอยู่พอสมควร นะก็เป็นหน้าที่ของพวกเราอ่ะนะจะต้องช่วยกันว่าทำยังไงให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็มีการสื่อสารที่ชัดเจนนะ จากการสำรวจเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยรู้เรื่องหลักประกันสุขภาพเนี่ยมากที่สุดจากโทรทัศน์นะ แต่ว่าอย่างว่าแหละสำนักงานก็ไม่มีเงินพอที่จะไปออกโทรทัศน์เยอะๆเหมือนโฆษณาปตทอย่างนั้นนะฮะแล้วเราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะ ดังนั้นวิธีการอันหนึ่งก็คือใช้ปากต่อปากนะฮะหรือว่าใช้ผ่านช่องทาง ที่มัน พอเพียงในระดับชุมชนนะไม่ว่าจะใช้อสมจะใช้ วิทยุใช้หอกระจายข่าวใช้อะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นช่องทางอีกอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงช่วงนี้นะที่ทางสำนักบริการประชาชนเชิญพวกเรามา ไอ้ คุยกันวันวันนี้วันเนี่ยนะฮะก็น่าจะเป็นโอกาสที่ได้คุยกันในเรื่องของการทำยังไงให้เรื่องการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยมีมาตรฐานมีระบบที่ดีขึ้นนะครับก็ ขอให้การประชุมดังกล่าวบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะครับสวัสดีครับ